ตาครับท่าน ขอบคุณอย่างรุนแรง
อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม
ไม่ลืม ไม่ลืม ไม่ลืม
อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม
ไม่ลืม ไม่ลืม ไม่ลืม
ท่านจ๋า อย่าลืม
ไม่ลืม ไม่ลืม ไม่ลืม
อย่าลืม อย่าเลือน ย้ำเตือนแก้วตา ลิเกสูงวัยออกมาไหว้วอน อย่าเพิ่งตัดรอน เมื่อตอนชรา ฝากชื่อแก้วตา อย่าลาอย่าลืม
ไม่ลืม ไม่ลืม ไม่ลืม
อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม
ไม่ลืม ไม่ลืม ไม่ลืม
อย่าลืม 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 ท่านจ๋า อย่าลืม
ขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งครับ หวังว่าคงไม่ลืม ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
นี่คือศิลปินขวัญใจปวงประชาแก้วตา ยาใจครับ
คนชื่อเดือนเต็ม อิ่มเอมทั้งตัว หากแต่ยังไม่มีผัว ผัวพัน เราเป็นลูกเต้า บุตรสาวคุณตาล ผู้มีหลักฐานยศถา แต่ใจแถลบ แอบหลงรัก ห้ามใจก็ยากเหลือล้น มามีรักตอนแก่แลพิกล เพราะแอบรักคนหนุ่มกว่า จะบอกก็อาย ใจมันอ่อน เก็บไว้ก็อ่อนละอาง ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณนะครับ
กราบขอบพระคุณไปถึงเจ้าของรางวัลนะฮะ โอ้
ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ท่านมีความสุข ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีค่ะ ขอบคุณมากๆ สำหรับรางวัลน้ำใจของท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจมา ขอบคุณมากๆ ค่ะ ข้าพเจ้าเองเดือนเต็ม บุตรสาวคนเดียวของข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่นั่นก็คือท่านพ่อขุนตาล มีลูกสาวคนเดียวท่านก็เป็นห่วง อยากจะให้มีเหย้ามีเรือนออกเรือนไปสักที แต่เราก็บอกกับท่านพ่อว่า เราไม่เคยถูกใจผู้ชายคนไหนเลย อยู่มาจนเป็นสาวแก่ป่านนี้แล้ว พ่อก็อยากจะอุ้มหลาน แต่ก็หมดโอกาสซะแล้ว แต่ทั้งๆ ที่ก็ไม่เคยชอบใครมาก่อน แต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนบุพเพสันนิวาส ได้พบหน้าแม่ทัพมนตราครั้งแรก ก็โดนใจเรา เฝ้าคิดถึง อยากเห็น อยากหา อยากอยู่ใกล้ แต่ยามใดที่ได้พบกับแม่ทัพมนตรา ดูเขาเมินเฉย สายตาเขาจะนิ่งมากเลย ทั้งๆ ที่เราก็พยายามจะทอดสะพาน ให้เขาได้รู้ว่าเราเนี่ยคิดอะไรกับเขา แต่จริงๆ แล้วมันก็น่าหรอกนะ เพราะว่ามันคนละยุคคนละรุ่น แต่จะยังไงก็ช่าง เราได้บอกท่านพ่อไปแล้วว่า เราน่ะชอบแม่ทัพมนตรา และเขายังโสด ท่านพ่อน่ะลุ้นเต็มที่ เพราะว่าแม่ทัพมนตราเป็นคนเก่ง และวันนี้พระองค์ท่านสันตะ มีรับสั่งให้ข้าราชบริพารทหารทุกคนขึ้นเฝ้า จะมอบยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับแม่ทัพมนตรา ด้วยคุณงามความดีที่เขาจงรักภักดีต่อกษัตริย์ และอีกประการสำคัญท่านพ่อแอบกระซิบกับเราว่า จะประทานเมียให้กับแม่ทัพมนตราด้วย บอกให้ท่านพ่อนะช่วยรุ้น นี่แหละคือกำลังใจ และเราแก่ป่านนี้แล้วเราจะมีเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ย แต่ยังไงก็ช่างเถอะ เจ้าประคุณ ขอให้ได้สมหวังทีเถอะ เอ้ย พ่อสั่งไว้ให้เข้าวัง เอ้ย วังไว้ว่า
ในส่วนเล็กของเดือนเต็มนั้นหวังว่าจะได้เป็นคู่ครองของแม่ทัพมนตรา
อยากจะได้ร่วมเตียงเคียงมนตรา เออ เอย ข้าหวังไว้
และแล้วเดือนเต็มซึ่งเป็นลูกสาวของขุนตาล ขึ้นเฝ้า ณ ท้องพระโรงวังหลวง เราขอย้อนกล่าวถึง ณ ท้องพระโรงวังหลวง